นี่สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนาย Accelerater ครับ แล้ววันนี้เราก็มาเจอ Purple Crayon อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ สี เป็นสี นี่ผมเจอที่ค้นหา อะไรสักอย่างนี่แหละ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ นี่สีแดงแล้วขุดเลย ผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมก็คลิกแล้วมันก็มีให้ทำตามนั้นแหละฮะ เออ นี่เกม My Sim นะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ขุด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 เอ้ย กดผิด ช่างมันเหอะได้อะไรมาก็ไม่รู้ เนี่ยผมกด prospect อยู่ตรงเนี้ย แล้วสามารถไปเมืองอื่นได้ยังอ่ะ prospect อีกแล้ว <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ว่าง่าย inspect the ticket machine is broken อ๋อ ตั๋วเครื่องขายตั๋วมันพัง เออทำไมไม่มีใครมาซ่อมเลยล่ะ เฮ้ยผมยังไม่มาตรงนี้หรือเปล่า มันเป็นเขตหวงห้ามนะจ๊ะ ผมพูดเล่นนะเออ ร้านดอกไม้ มันมืดอ่ะ ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอ กำลังหาอยู่ว่ามีอะไรทำบ้างในเมืองนี้ มันไม่มีแล้ว เฮ้ย นี่ไงเจอผี สเปซอ่ะไม่ใช่ ฮัลโหลว่าไงอ้าว ฮัลโหล ฮัลโหล talk Violet เป็น friend แล้ว ว้าว ขวากน้ำดูสิ เออ ก็ดีนะ ก็ดีนะ สเปซไม่ใช่ be mean give stuff กับ talk ทำไมของออกมาช้าจังวะ ฉันอยากจะได้สิ่งของบางอย่าง Would kill my kid sister to stop talking about flowers for 2 seconds มันจะมีมึง น้องสาวมึงจะตายไหมถ้ามึงไม่พูดถึงดอกไม้ว่ากูพูดถึงตอนไหนวะ แปลว่ามันไม่ชอบดอกไม้มาก นี่บ้านกูเหรอไม่ใช่ เราควรจะไปนอนก่อน ให้ทุกคนออกมา เอ้ย นี่ใครอ่ะ เฮ้ย นายทำอะไรนี่มันจรวดนี่นะนายจะวางแผนทำอะไรกับเมืองนี้น่ะ บ้าจริงที่เมืองนี้มันล้มเหลวเพราะนายใช่ไหม โอ้พระเจ้าจอย นี่เข้าร่วมด้วย เข้าร่วมเลย ปึ้ม แมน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 ไปแล้ว ปึ้มเฮ้ยมึง มึงฆ่ากูได้นะอย่างเงี้ย อ้าว rocket ได้มาซะงั้นอ้าวเราอยากทำมั่งอะทำไม่ได้เหรอ นายจะไปไหนอะบอกวิธีเราก่อน กลับมานะ talk be nice be nice ก่อน ซูนซูนปึ้ง เดี๋ยวคุยก่อน be nice
Oh, Ikasi Floor.
โอ้ดูนายสิเสื้อสีแดงสวยๆหมวกนายก็เท่น่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว talk เฮ้เฮ้เฮ้ในเมืองนี้นี่คนมันเป็นเด็กทุกคนเลยหรือเปล่าวะ
Jibana.
หรือผมคิดไปเอง มันดูเด็กอ่ะเฮียบ้า thanks for moving the chef guy ขอบใจนะที่เอาเชฟนั่นย้ายเข้ามาในเมืองเรา อ๋อ เราควรจะดูก่อนว่ามีใครอยู่ในนี้ เอารอเช้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวบ้านเราอยู่ไหนวะ ว่าหาบ้านตัวเองไม่เจอ นี่มันจะมีนายกโรสลินตรงนี้ แล้วก็มีบ้านเราตรงนี้ พอจะจำได้นิดนึงแล้ว เอ้า เข้าบ้านไปดิครับ คุณเข้าบ้านไปสิครับ เอ้า enter ครับ โอเค ว่าไงบ้านเรา โอ้โห กูแต่งงี้เหรอวะ บ้านกูทุเรศมากอะ Sleep until day ไม่มีค่าขีด อารมณ์อะไรอย่างนี้เลยเนาะ มันจะได้มันๆขึ้นนิดนึง เช้าแล้ว โอ้โห ไม่มีซอมบี้ โอ้ย เปิดไปตอนเช้าก็จะเจอ creeper ปะวะ อาจจะโดน skele ยิงก็ได้ในจุดๆนี้ <coughs> เอาละเราจะไปไหนนะลืม อ๋อ เราไปหาโรงแรม ไปโรงแรมกัน โรงแรมอยู่ไหน นี่หรือเปล่าวะ The No Navel Hotel ว่าไงทุกคนเป็นไงบ้างน่ะ ยังไม่เข้าเลย โอ้ มีคนเข้ามาแล้ว ดูเป็นผู้หญิงสาวสวยที่ดูมีเสน่ห์มากๆเลย เจสันชอบจัง เจสันชอบจัง เอาตกใจหมดเลย เป็นดีเจซะด้วยเจสันชอบคนเป็นดีเจ เจสันชอบ ดีเจคนนั้นน่ะ คนนั้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเกิดดราม่าไม่เอาหรอก ฮัลโหล คุยก่อน talk
Huh.
ฉันจะพาเธอย้ายเข้ามานะ เดี๋ยวถ้าบ้านเต็มจะทำยังไงอะ ถ้าบ้านเต็มเราต้องสร้างบ้าน เอ้ย ขยายเมืองได้แน่เลย เอ้า ย้ายไงอะ Ask to move in เลย
Deep Shamsa, huh?
เธอจะ ย้ายเข้ามาเมืองนี้ไหม เมืองนี้สุดยอดไปเลยนะ โอ้ แน่นอนล่ะ ฉันเคยอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ว่ามันเป็นเวลาที่มีความสุขมากๆที่ได้กลับมา อ๋อ มันเป็นคนที่เคยอยู่เมืองนี้มาก่อน เดี๋ยวผมสร้างบ้านให้นะครับ ตอนนี้บีไนท์ก่อน เราควรเพิ่มความสัมพันธ์ให้ทุกคนในเมืองนะฮะ อุมะเออ อย่างนี้หน่อย ผู้หญิงกับผู้ชายอย่างเงี้ย มันคืออะไรวะ8บอล เป็นของที่หายากนะ หาได้เฉพาะกับดีเจเท่านั้น เดาเอา เดี๋ยวจุดๆนี้นะฮะ ไหน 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 พื้นที่รกร้าง พื้นที่ว่างเปล่า ทางนี้นี่ไงเจอแล้ว Move in Sim DJ Candy เข้ามาในนี้เลยนะ บ้านดีเจจะต้องตกแต่งแบบว่า ไฮโซ ไฮโซ หรือแบบว่า ยังไงดีเหรอ ไฮโซ ไฮโซ เฮ้ย กูไม่รู้ทำไงอะ เบสบ็อก บ้านนายจะต้องไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา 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 เฮ้ย แล้วขยับ นี่ อย่างนี้ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย แล้วก็นี่อีก ไฮโซปะล่ะ นี่ เป็นไงล่ะ นี่ นี่อีก นี่อีก คืออะไรวะ กูทำอะไรลงไปเนี่ย ช่างมันเถอะ ประตูก็เอาไว้นี่ ประตูต้องไฮโซไฮโซหน่อย ประตูดีเจ เกี่ยวไหมวะ นี่ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เอางี้แหละดีแล้ว ประตูด้านหน้า <laughs> มึงจะเปิดไปเจออะไรวะ <laughs> ประตูแบบนี้ แล้วก็หน้าต่างด้านข้าง กับหน้าต่างด้านหลัง เพิ่มความแอ๊บแบ๊วให้กับเมืองนี้ แล้วก็หลังคาสินะ หลังคาต้องหลังคาปิดมิดๆหน่อยอะ หลังคาล่ม หลังคานี้ดีกว่า ไม่เอาต้องลองหลังคาแบบนี้ ขยายใหญ่ๆหน่อย แล้ว เดี๋ยวประตูหน้าบ้านอยู่ไหนอยู่นี่ มันทำไมอับปีจังวะ ทุเรศที่สุด นี่ โอ้ยมันปิดไม่มิดอ่ะ สงสัยต้องหลังคาเล็กๆแล้วแหละ นี่ หลังคาเล็กๆ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ เออ ใช่ ทำงี้ก็ได้นี่หว่า เนี่ย บ้านมึง <laughs> ใครเขาสอนทำหลังคางี้วะบ้านมึงนี้ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ไฮโซ โอ้โห ดูไม่เหมือนบ้าน ดูเหมือนจานบินอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ป่อง ยังจะเอาป่องอีกนะ เอ้ย เอาป่องงี้เลย อ้าว ไม่มีที่ติดแล้ว นี่นะ ต้องมีสัญญาณดาวเทียม เอ้ย เสา เสา เฮ้ย เสาทีวีมันเป็นงี้เหรอวะ แล้วก็นี่อีก แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เอาไว้ติด2อันเลย มีอะไรติดได้ติดไป อ๋อ building อ๋อ เราต้องมีป้าย ป้ายที่อยู่อาศัย คืออันไหนอ่ะ นี่ ป้ายดีเจ เอาไว้2อันสิครับ 2อันครับ แล้วก็พอแล้ว พอได้แล้วออกไปเลย เฮ้ย บ้านอะไรกูรู้สวย เจสันมาดูสิ ว้าว เจสันไม่เห็นมันบัง ว้าว เจสันจะเอาบ้านหลังนี้ เจสันจะเอาบ้านหลังนี้ ไม่ได้ มีคนมาอยู่แล้ว ก็ไล่มันออกสิ เจสันไม่เอา เจสันไม่เอาผู้หญิงคนนี้แล้ว เจสันไม่ชอบดีเจแล้ว ไม่เอา ไม่เอา เรื่องมากจริง บาร์คลับแคนดี้ บาร์ เฮ้ย บ้านกูสวยว่ะ ทำไมกูทำสวยจังวะ เอ้ย อนาคตกูควรจะเป็นสถาปัตย์จริงด้วยแหละ เออ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เดี๋ยวเราควรจะ อ๋อ เราควรจะแบบว่า ทำตกแต่งของที่นี่เพิ่มเหรอ ซิด แล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ตกแต่งก่อน ถามก่อนว่ามีอะไร เฮ้ย ขับ ถ้าขับเปิดแล้วคนจะย้ายมาได้เปล่า อย่าเพิ่งนอนดิวะ นอนเร็วจัง ตอนนี้เราควรตกแต่งของให้เขาก่อน มันมีอะไรให้ทำบ้าง task book ไม่มี task สัก task เลยอะ Essence Happy Bill อ๋อ บูปิน อ๋อ นี่คือบูปินที่เรามี มีแค่นี้เอง แล้วก็มี backpack กับ relation เขาอ๋อ นี่ผมทำเองแหละ อีผมแอบทำเล่นนิดนึง มันชอบอะไรนะ ผมลืม มันชอบบอลสินะ บอลอันเนี้ย Interest from ball ball Essence Fair Interest สำหรับคนที่มีความ ชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย นี่ไง ใช่ไหม ไม่ใช่ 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 กด cancel สิครับ เดี๋ยว เราอย่าเพิ่งมายุ่งกับดีเจคนนี้เลย เอาเป็นว่ามีคนย้ายเข้ามาเยอะขึ้นแล้ว ดีใจจังเลย เมืองนี้มีคนกี่คนแล้ววะ มีไม่ถึง10 เฮ้ย เมืองอะไรวะ มีคนไม่ถึง10 พวกมึงอยู่กันไงเนี่ย หาคน หาโรซาลีนก่อน เผื่อมีงานให้เราทำ แล้วเราก็มาคุยฝึกทักษะการพูด Give speech
Jibsa.
<laughs> กูเปิดไมค์ยังวะ
Pasha. Gazor. Jibsa.
ทำไปเพื่ออะไร
Pasha.
เพิ่มทักษะในการทำงานน่ะนะ
Gazor. Injisa.
อ๋อ นี่เป็นปู่เอ้ยย่าเอ้ยปู่
Yablanza. Nabui. Injisa.
ถุย
Yablanza Nabui. Jibsa.
แม่มันมีอะไรขึ้นเลย ไม่ชอบรออะไรนานๆน่ะ นี่เราควรจะไปที่ไหนกันดี เราไม่มีที่ไปแล้วหรอ นี่ อันนี้คือนีเวลโฮเทลใช่ไหม เราเข้าเมืองหมดแล้วอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรทำเลย ฮัลโหล มีคนย้ายเข้ามาไหม เงียบมิด ไม่มีเลย นี่เราสามารถขึ้นลิฟต์ได้ไหม ไม่ได้ สลับอ๋อลืมไป เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่ามีอะไรให้เราทำ นี่ผมเจองานแล้ว มันบอกว่ามันอยากได้เตียงนอน ฉันทำงานเหนื่อยมากนะเชฟไอเนี่ย แล้วเราควรจะทำเตียงนอนในร้านอาหารใช่ปะ ร้านอาหารอยู่ที่ไหน ร้านอาหารอยู่ไหนหาไม่เจอ ตรงไหนวะ เดินวนทำมะเขืออะไร ไม่ใช่ ร้านอาหารอยู่ตรงไหนวะ เดินวนอีกแล้ว นี่ไม่ใช่ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ ร้านอาหารเราควรจะหา ตรงนี้ไง ออกไป อยู่ด้านล่างนี้เอง เดินไปเดินไปอยู่ ตรง อ๋อ ผมลืมไป อยู่นี่เอง แล้วก็เดินวนซะ สร้างเตียง เอ้ย เราก็ต้องไปสร้างเตียงให้เขาดิ อ๋อ ผมทำที่นั่งไว้ให้แล้ว ที่นั่ง นี่ อ้าว แล้วคนอยู่ไหมอ่ะ ถ้าคนไม่อยู่เราจะทำยังไงอ่ะ insert coin เรามีคอยเหรอวะ นี่ไง เตียงนายก็มีอยู่แล้วนี่หว่า แล้วนายจะเอาอะไรอีก โอ้โห ลองคุยก่อน ฮัลโหลว่าไง Talk dance give stuff display getting to อ๋อ ผมเอาของให้เขาเยอะเกินไป เอา ทำไมถึงทำงั้นอ่ะ ไม่ชอบ แล้วก็เอาที่นั่งให้เขา อันนี้ที่นั่งตรงนี้นะ นั่งริมหน้าต่างเลย แล้วก็ออกมา ผ่านไหม ท้อก่อน นี่ ดูตรงนั้นสิ มันรกรุงรังมาหมดเลย ฉันไม่ชอบเลยนะ แล้วสีมันเนี่ยลายตาจริงๆเลยนะ ฉันอยากได้ของบางอย่างที่มันจะI make my world อ๋อ ฉันทำพิซซ่าไม่ได้ถ้ามันไม่มีเตาอบ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ได้ครับ ได้ครับ 8 red apple กับ4 stone เฮ้ย กูจะ stone มาจากไหนวะ
Zim. <laughs>
Damn it damn จริงๆเลย damn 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 ผมต้องหาหินมาก่อน หินมันอยู่ไหนนะเจสันเห็นหินไหม เจสันไม่เห็นหิน เจสันหาหินไม่เจอ เจสันอยากได้หิน หินอยู่ไหน มันต้องเป็นกองอิฐกองหินที่อยู่แถวๆนี้แน่เลย เดาไปมั่ว อ๋อ เราจะเอาหินจากไหนอ่ะ เจสันไม่รู้ เจสันอยากได้หิน นี่ ลองเข้ามาในนี้ก่อน Work on a task อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้หินก็ได้ You not have enough essence in your inventory to complete this. เดี๋ยว กดผิด ก็ถ้าเราไม่มี essence เราจะทำได้เหรอ ใช่ไหมล่ะ ออกก่อน Finish later เราจะหาหินมาจากไหน เราจะหาหินมาจากไหน ผมไม่รู้ว่าหินเขาหากันที่ไหนอ่ะ ผมควรจะไปพิมพ์ใน Google นะว่าหินหาที่ไหน นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว The lot is empty อ๋อ หิน นี่ไงหิน เก็บยังไงทีเนี้ย อยากได้หิน เจสันอยากได้หินอ่ะ นี่ไงหิน เราต้องไปที่เหมืองเหรอ เหมืองอยู่ไหนปะ พาไปชมเหมืองกัน แมนแมนแมนนี่ไง เราต้องขุดหาเอาหรือเปล่า นี่เราจะพามาขุดกันอีกแล้ว นี่เจอแล้ว ขุดเลย เจอ เฮ้ย อ๋อ เราต้องหาจริงด้วยเว้ย เก่งจริง ทางไหนอ่ะ นี่ทางนี้เลย จะเอาหินอีกแล้วนะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่หินอ่ะ อันนี้มันอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยว ขุดเลย แมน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 ลายตาจริงๆเลย game นี้ อันนี้ก็ไม่ใช่หินอ่ะ เราต้องรีบหาหินให้เจอ เราจะได้ไปพัฒนาเมืองนี้ให้2ดาว ถ้าหลาย part เกินไปท่านผู้ชมจะด่า ได้หินมาแล้ว ครบแล้ว ครบแล้ว กลับบ้านกันเถอะ Stop processing แล้ว ทางไหนวะ Workshop อะ Workshop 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 คืออันนี้สิครับ เดินไปเลย ที่ตรงนั้น ก้าวผ่านเส้นนี้ไป ก้าวผ่านเสาไฟฟ้า แล้วมุ่งตรงไปหาตรงนี้ Work on task เรามีครบแล้ว 8 แอปเปิลกับอันนั้นอย่าลืมนะ 8 กับ 4 นะสร้างมันขึ้นมา ตามนี้เลย ไม่ต้องอะไรมากมาย เฮ้ย เอียงไงวะ ผิดทางครับ เอ้า เราต้องกลับด้าน ใช่อย่างนี้ โอเค อันนี้ผิดทาง งง เดี๋ยว ทางไหนวะ เอากลับ อย่างนี้ มันจำเป็นไหมที่ต้องให้ถูกทางเนี่ย อึ๊บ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 โอเค แล้วก็เลื่อนไปอีก หาของอันนี้ อันนี้ เสร็จแล้วทาสี เจสันทาเองนะ มาเปลี่ยนเมาส์ แล้วก็เอาอะไรนะ stone ใช่ไหม ใช่ stone 4อันนะ 1 2 3อุ้ย เชี่ยแล้ว อ๋อ มันไม่นับ 2 3 4 แล้วก็แอปเปิล8อัน 1 2 3 4 5 6 เอ้า อ๋อ มีอันนี้อีก เดี๋ยว เราต้องเอาอันกลมๆนี่ด้วยนะ อันไหนอ่ะ อันนี้อ่ะ เอามาวางตรงนี้ครับ ลืมได้ไงกันน่ะ แล้วก็อันนี้อีก มันเป็นเตาอบยังไงวะ แล้วก็ทาสีลืม เจสันเอาสีแอปเปิลสินะ อันนี้อันนึง กับอันนี้อันนึง เสร็จแล้ว ออกไปเลย เจสันเดลิเวอรี่มาแล้วจ้า ว่าแต่ร้านอาหาร อันนี้หรือเปล่าวะ Enter ใช่ เจสันมาส่งของแล้ว <coughs> เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ จักเกิล อ๋อ ทำด้วยกัน เฮ้ย คือแบบ เอา อะไรวะ เอา เฮ้ย เราต้องเช็ดให้เขาไหม จักเกิล give stuff give stuff เลย เอาของของนายไป เครื่องทำพิซซ่าต้องเอาไว้ด้านหน้านะ นะ เอาไว้ข้างๆ เดี๋ยว ช่างเหอะ แฟนตาติกอะไรอีกวะแม่ไม่ได้บอกได้เอาไว้ครับจริง โอเค เขาเอาเตียงนอนให้เราอ่ะ เตียงนอนที่เป็นบลูพรินท์พิมพ์เขียวนะฮะ ว้าว เราได้เครื่องอันนี้มาแล้ว รอดูซิว่ามันจะได้2ดาวตอนไหน อ๋อ นี่ไง มันมีขึ้นมาแล้ว อันเนี้ย ขีดเนี้ย โอ้โหโห เราทำเองได้ไหมพิซซ่า แม็กพิซซ่า เฮ้ย เราทำได้ เราไม่สามารถ เราต้องจัดของดีๆก่อน แป๊บนึง จัดของก่อน ไม่ใช่ เอ้า เดี๋ยวนายก็ทำหล่นอีก
Baldo.
นี่ ทำพิซซ่าเสร็จแล้วเราก็จบการ part นี้เลยดีกว่าไหมอี เดี๋ยว เราต้องย้ายสับข้าง หรือเปล่าวะ ปึ๊บ ออกมา ไหนอะเครื่องทำ ทำเลย make pizza ปึ๊บปึ๊บ แนวแนว แล้วก็รอ คือไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาออกมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ยัดใส่เข้าไป แล้วก็ไม่มีพิซซ่าให้กูกินด้วย Talk be nice นายมีปัญหาอะไรกับเราเนี่ย มองหน้าเราทำมะเขืออะไร นายเศร้า นายเป็นอะไรอ่ะ โอเค อารมณ์ดีขึ้นแล้ว เรามา dance กันเถอะ สามคนนี้นี่เป็นคู่ swinging กันนะฮะ เออเออเออ ดึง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  ดึง ตู้นี้ ตู้นี้ก็ยังน่ารักเลยท่านผู้ชม แนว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  แนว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  ไม่เห็นได้เลยเลยอ่ะ ผมทำทุกอย่างนี่ผมหวังผลประโยชน์นะเนี่ยเอาจริงๆ Sleep until day เราสามารถ sleep until day ได้ด้วย use ไม่เราไม่ use อ่ะ เราออกไปก่อน นี่ผมจะไปหาวิธีไปย้ายเมืองดีกว่า ถ้ามันต้องให้เรา ทำดาวให้ได้เยอะๆขึ้นผม ก็จะไปหาดูว่ามันมีวิธีทำเพิ่มดาวยังไงนะฮะในจุดๆนี้ผมก็จะเอาเป็นว่าจบกัน part นี้เจอกัน part ก่อนนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามหรือดูคลิปถัดไปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ